เช็คด่วน ห้า เหรียญหายาก ใครมีเตรียมตัวรวย
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนักสะสมนะครับว่า ห้า เหรียญหายากแบบไหนนะครับ ที่มีราคาแพงเกินหน้าเหรียญนะครับ ใครมีเตรียมตัวรวยได้เลยอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งห้าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญหายากนะครับ ไม่ใช่แพง ทุกแบบทุกเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบไหนที่แพงนะครับ แบบไหนที่ อาจจะยังไม่แพงก็เดี๋ยวมาศึกษาหาข้อมูลความรู้ไปพร้อมๆกัน เริ่มจากเหรียญแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวทีละเหรียญเนาะจะได้ไม่งง เหรียญแรกเนี่ยเป็นเหรียญบาทรุ่นใหม่นะครับอ่า เป็นแบบบางนะครับ เหรียญบาทรุ่นใหม่เป็นแบบบางอ่าจุดสังเกตความแพงดูตรงไหนครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียน ไม่ใช่เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับอ่ะมาดูกัน จุดสังเกตความแพงให้เพื่อนๆพลิกแบบนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมพลิกอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับอ่า เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนบล็อกพระเศียรตรงนะครับอ่าบล็อกพระเศียรตรง วิธีดูง่ายๆนะครับ ก็คือถือถ่ายกับกระจกแบบนี้เห็นไหมครับอ่าด้านหน้ากับด้านหลังหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทบล็อกพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งโดยปกติเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนเนี่ยจะต้องเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรกลับนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนเนี่ยเป็นเหรียญพระเศียรตรง เขาเรียกว่าเหรียญ error coin หรือเหรียญตลกนะครับ ก็ราคาซื้อขายในปัจจุบันของเหรียญเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญ นะครับ ก็ถ้าผ่านใช้ก็หลักร้อยต้นๆถึงกลางๆนะ ถ้าผ่านใช้ถ้า วิงวับสวยๆเลยก็หลักพันนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทบล็อกพระเศียรตรง เหรียญหมุนเวียนนะครับ แต่เหรียญกาญจนาเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยราคาเท่าหน้าเหรียญ แต่เหรียญกาญจนาเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรกลับเนี่ยจะแพง โอเค เหรียญแรกผ่านไป เหรียญที่สองครับอ่า เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะมีที่บ้านแน่นอน แต่บอกไว้ก่อนนะครับ เหรียญบาทตราแผ่นดินไม่ได้แพงทุกเหรียญนะครับ แบบที่แพงเป็นแบบนี้มาดูกัน อ่าเห็นแล้วไหมครับเดี๋ยวผมพลิกช้าๆนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญบล็อกพระเศียรตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวถือถ่ายกับกระจกให้ดูดีกว่า จะได้ชัดๆเห็นไหมครับด้านหน้าหันขึ้นด้านหลังก็หันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญบาทตราแผ่นดินบล็อกพระเศียรตรงนะครับซึ่ง เหรียญบาทตราแผ่นดินบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญ error coin หรือเหรียญตลกนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับถึงเป็นเหรียญปกติก็เหรียญปกติธรรมดาก็ไม่ได้แพงนะครับราคาอยู่ที่หลักหน่วยถึงหลักสิบสภาพผ่านใช้นะถ้าสวยๆก็หลักร้อยนะครับแต่เหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรตรงปุ๊บราคาหลักร้อยเลยนะครับถึงหลักพันนะขึ้นอยู่กับความสวยของเหรียญเนาะโอเคก็สำหรับเหรียญนี้ก็ผ่านไปนะครับเหรียญที่สามครับอ่ะ เป็นเหรียญห้าบาท วิธีการดูง่ายมากครับให้เพื่อนๆพลิกดูแบบนี้เลย ดูปีพศนะครับ เหรียญห้าบาทเนี่ยก็ปีนี้เนี่ยเป็นเหรียญห้าปีสี่หกนะครับซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยก็ยังสามารถพบเจอตาม ระบบหมุนเวียนนะไม่ว่าคุณจะไปซื้ออาหารไปซื้อ สินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะในซุปเปอร์มาร์เก็ตขึ้นรถลงเรือในตลาดต่างๆเหรียญห้าปีสี่หกเนี่ยยังพอมีให้เห็นนะอย่างเมื่อหลายเดือนก่อนก็เคยเห็นพี่คนหนึ่งนะครับพบเจอเหรียญห้าปีสี่หกนะในระบบหมุนเวียนนะครับซึ่ง เหรียญห้าปีสี่หกเหรียญนี้ผมก็ได้มาจากคนที่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับบอกผมติดตามพี่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ เอามาขายให้นะครับผมก็ได้มาจาก เอฟ ซี นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี ก็เจอในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ โอเคเนาะเหรียญที่สามผ่านไปโอ้ลืมบอกอีกนิดนึงเหรียญห้าปีสี่หกนะครับที่แพงไม่ใช่เหรียญสิบนะครับมีคนส่งเหรียญสิบมาให้ดูเยอะมากเหรียญสิบปีสี่หกไม่ได้แพงนะครับ เหรียญที่สี่นะครับอ่ะเหรียญนี้ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับทุกคนคงรู้เนาะแต่เหรียญสิบที่แพงคือปีนี้นะครับ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งนะครับเหรียญนี้ผลิตเพียง หกหมื่นสองร้อย เหรียญถือว่าผลิตน้อยมากๆนะครับก็เลยแพงนั่นเองเป็นเหตุผลของความแพงนะครับซึ่งในปัจจุบันเหรียญเหรียญนี้เนี่ย ก็อาจจะพบเจอได้ยากขึ้นเนาะตามระบบหมุนเวียนนะครับเพราะว่าคนเริ่มรู้ข้อมูลกันเยอะแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยรู้ข้อมูลก็เลยอาจจะยังพบเจอได้บ่อยอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอคนรู้เยอะขึ้นอะไรอะไรเปลี่ยนไปก็ทำให้พบเจอได้ยากขึ้นนะครับโอเคเนาะสำหรับเหรียญที่สี่ สุดท้ายครับเหรียญที่ห้านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ อ่าก็คือเป็นเหรียญสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาตินะครับซึ่งมีเพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามากันเยอะมากนะครับแต่เป็นเหรียญสองบาทเหรียญสองบาทปีต้นไม้นะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดาราคาไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญสองบาทปีต้นไม้ถ้าเป็นแบบธรรมดาบอกไว้ก่อนเลยสองบาทปีต้นไม้ราคาไม่แพงนะครับถ้าเหรียญของคุณเป็นเหรียญสองบาทปีต้นไม้แบบธรรมดาธรรมดาแต่ จะแพงก็ต่อเมื่อเป็นเหรียญสิบบาทนะครับสิบบาทปีต้นไม้เนี่ยราคาอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญล้วนๆนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มาให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวจะมา แบ่งปัน นะครับอ่าแบ่งปันกันหน่อย เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสมเด็จย่าเนื้อเงิน นะครับก็สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับอ่า เป็นเหรียญของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับก็ราคา ไม่ได้แพงมากนะครับถ้าสิบเก้าเนี่ยแพงแต่สิบแปดเนี่ยไม่ได้แพงมากนะก็หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจเหรียญสมเด็จย่าเหรียญนี้นะครับสามารถติดต่อทักมาได้ที่ Facebook Fanpage เลยเมตตามหามงคลนะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับใครอยากได้ไปเก็บสะสมนะก็สามารถทักมาได้เลยนะครับราคากันเองไม่เวอร์แน่นอนนะครับบางคนเนี่ยเวอร์มากถึงขั้นเป็นหลายพันถึงหลักหมื่น ถ้าปีสิบแปดไม่ไม่แพงขนาดนั้นนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ